คุณผู้ชมรู้ไหมครับเมขลาแม่เบี้ยชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากเลยโดยเฉพาะเส้นเล็กต้มยำแต่ต้องไม่ใส่ถั่วงอกนะครับแม่เบี้ยมีทั้งหมดหกเวอร์ชันที่เราดูร่วมกันทางช่อง เจ็ด HD เป็นเวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันที่หกนะครับฉะนั้นวันนี้มาดูหกความแตกต่างของเมขลาเวอร์ชันนี้และทุกเวอร์ชันที่ผ่านมาเขาต่างกันยังไงดินสรุปให้ดูหกข้อทุกคนดูคลิปนี้ได้และมาร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับเพราะว่าคลิปนี้ไม่มี spoil ครับเริ่มจากข้อที่หนึ่งก่อนที่เมขลาจะเจอกับชนะชลในเวอร์ชันนี้เนี่ยนะครับเมขลาไม่เคยมีเซ็กไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายคนไหนเลยอาจจะแค่เกือบเกือบมีแต่ก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทุกเวอร์ชันที่ผ่านมาเมขลาเคยมีความสัมพันธ์เคยมีเซ็กกับผู้ชายมาแล้วหนึ่งคนสองคนหรืออาจจะเป็นสิบคนเลยก็มีนะครับเมขลาเวอร์ชันหนึ่งแสบมากเดี๋ยวโอกาสหน้าดินเล่าให้ฟังใครที่สนใจกดติดตามรอเลยนะครับที่ YouTube ชี้ไปที่มุมจอมีปุ่มให้กดติดตามกด Subscribe นะครับหรือว่าปุ่มอาจจะอยู่ด้านล่างลองหาดูนะครับส่วน TikTok ครับปุ่มบวกตรงรูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับไปต่อที่ข้อสองครับเมขลาเวอร์ชันนี้ตั้งใจและพูดออกมาเลยนะว่าเขาเนี่ยจะไม่เป็นเมียน้อยใครเด็ดขาดเลยแล้วเขาทำแบบนั้นจริงๆครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นนะทุกๆเวอร์ชันที่ผ่านมาเมขลาเขาจะไม่คิดแบบนี้ครับการที่เขาไปมีอะไรกับผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วเขาก็ชิลๆเฉยๆมีได้ครับอยากมีก็มีแต่วันหนึ่งอยากเทก็เทดินคิดว่าส่วนหนึ่งเมขลาเขานิยามตัวเองว่าเขาไม่ได้เป็นเมียน้อยครับไปต่อที่ข้อสามครับเมขลาในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาถูกชนะชลหลอกตั้งแต่แรกปกปิดเรื่องครอบครัวครับแต่เมื่อวันหนึ่งเมขลาจับได้เมขลาก็เสียใจหนักมากเพราะอะไรใจมันรักไปแล้วครับก็เลยพยายามที่จะผลักชนะชลออกไปจากชีวิตมองเรื่องความถูกต้องศีลธรรมถามหาสำนึกจากชนะชลไปอีกครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นอื่นครับเมขลาเนี่ยรู้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ก่อนไปทัวร์อีกนะว่าชนะชลเนี่ยเขามีครอบครัวแล้วครับและความสัมพันธ์ยังดำเนินต่อไปแม้ว่าเมขลาจะรู้นะครับ ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไม่ได้ยุตินะ ไปต่อที่ข้อสี่ครับคุณผู้ชมเมขลากับชนะชลเวอร์ชันนี้เขายังไม่ได้มีอะไรกันนะคุณผู้ชมมาถึงจุดนี้แล้วอาจจะแค่เกือบมีครับแต่ก็ยังไม่มีเป็นเพราะว่าเมขลาเขาคิดอะไรบางอย่างได้ว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวถึงเวลาที่เหมาะสมเอาให้แบบชัดเจนไม่อยากให้มันเร่งรีบแบบนี้ครับก็เลยยังไม่มีแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นนะครับมาถึงป่านนี้แล้วเนี่ยเขามีอะไรกันไปแล้วบางเวอร์ชันอาจจะมีอะไรกันมากกว่าหนึ่งครั้งด้วยซ้ำไปครับคุณผู้ชมส่วนข้อห้าครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องของเจ้างูครับงูกับเมขลาเวอร์ชันนี้ที่เห็นได้ชัดเลยว่าเมขลาเนี่ยเขามีความกลัวงูครับเกรงใจงูและมีความสุภาพกับงูมากๆต่างจากทุกเวอร์ชันที่ผ่านมาเมขลาเวอร์ชันอื่นจะชิลๆคุยกับงูหยิบจับไล่งู ไม่ได้มีความกลัวเลยแล้วเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันแรกที่ดินเห็นงูเนี่ยขู่และทำท่าจะฉกจะกัดเมขลาซึ่งเมขลาก็กลัวจนตัวสั่นเลยและเห็นได้จากแบบสีหน้าแววตาคือกลัวจริงๆครับและปิดท้ายที่ข้อหกครับเป็นเรื่องก๋วยเตี๋ยวอย่างที่ดินบอกไว้ตอนต้นครับเวอร์ชันนี้ดินยังไม่เห็นชัดว่าเมขลาเขาชอบกินอะไรนะแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันที่ผ่านๆมาโดยเฉพาะเวอร์ชันแรกๆเนี่ยเมขลาชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากร้านของอาเตาที่พายเรือมาขายเนี่ยเมขลาไปนั่งกินบ่อยมากครับเจอที่ไหนก็สั่ง ก็จะชอบสั่งเส้นเล็กต้มยำไม่ใส่ถั่วงอกครับคุณผู้ชม นี่เป็น หก ข้อของความแตกต่างเมขลาในเวอร์ชันนี้กับทุกเวอร์ชันที่ผ่านมาที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่เคยดูแม่เบี้ยในเวอร์ชันไหน แล้วก็มาดูแม่เบี้ยเวอร์ชันนี้นะครับเห็นความแตกต่างก็มาแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ได้ดูนะครับก็ติดตามที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ไว้เดี๋ยวดินจะมีมาเล่าในแง่มุมต่างๆด้วยรอติดตามเพราะว่าเมขลาในเวอร์ชันนี้อย่างที่บอกว่าเมื่อตอนนี้เนี่ยเขายุติความสัมพันธ์ให้กลับไปอยู่ในจุดที่ถูกต้องแล้วเมขลาเวอร์ชันนี้ก็คือเป็นคนดีดูมีศีลธรรมมากเลยอ่ะ มันน่าสนใจมันน่าติดตามต่อว่าแล้วมันจะยังไงต่อมันจะไปสุดที่ตรงไหนหรืออะไรที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเขามันกลับหรือว่าพัฒนาไปได้มากกว่านี้อีกอันนี้ต้องติดตามกันนินคิดว่าเมขลาเวอร์ชันนี้ดูเป็นคนดีดูแตกต่างจากทุกเวอร์ชันที่ผ่านมาเลยครับสิ่งหนึ่งที่ดินเห็นเหมือนกันว่าเมขลาเหมือนกันในทุกๆเวอร์ชันนะครับถ้าให้พูดตอนนี้เลยนะหนึ่งก็คือเรื่องของความสวยและกลับไปบ้านเรือนไทยก็จะเปลี่ยนเป็นชุดไทยอันนี้เหมือนกันครับสองเมขลาทุกเวอร์ชันจะเป็นคนที่มีความมั่นใจและพร้อมจะสู้กับคนเป็นคนไม่ยอมคนครับและสามรวยมากครับได้รับมรดกจากคุณพ่อคุณแม่มานะครับรุ่นพ่อมาแล้วก็เปิดบริษัททัวร์เป็นสามข้อนะที่ดินนึกได้ตอนนี้ที่เขาเหมือนกันนะที่เห็นชัดที่สุดฉะนั้นติดตามไปด้วยกันนะครับในทุกคืนวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า แล้วก็ดูย้อนหลังทาง บักกะบู ดอท ที วี หรือว่าแอปพลิเคชัน บักกะบู ได้ส่วนที่ YouTube และ TikTok นะครับของดินเองในช่วงละครไทยนะคุณผู้ชมติดตามได้ประมาณหนึ่งทุ่มตรงเกือบทุกวันครับก็กดติดตามกด Subscribe ให้ถ้าไม่อยากพลาดกดกระดิ่งมาเลยอาจจะมาเรทบ้างครับคุณผู้ชมวันนี้ไปแล้วนะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยขอให้ปลอดภัยและโชคดี สวัสดีครับ